สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็กำลังรอเพื่อนมารับอยู่ ก็วันนี้มีนัดกินข้าวกับเพื่อนตอนเช้า ก็คิดว่าเดี๋ยว กลับมาจะมาถ่าย คลิป เอ็ม ที ให้ทุกคนดูนะคะ
อันนี้คือหมดแล้วพี่แนนก็ซื้อต่อ ไปที่อันนี้ดีทำไมต้องจ่ายราคาแพงเพื่อ เอส เค ทู อันนี้ดี ค่ะ คือซื้อในแอป King Power ได้ ถ้าใครเป็นเหมือนกันก็แนะนำใช้ตัวนี้ เสื้อผ้าแล้วก็ลบเมคอัพ นิดหน่อยค่ะ แล้วก็ มาคุยกันสบายๆนะคะ ขอดื่มน้ำนิดนึง แบบวันนี้ที่พี่แนนลงใน ไอ จี ว่า ซื้อกระติกอันนี้ใหม่นะคะ สามสิบสอง ออน แล้วก็ใส่น้ำอุ่น น้ำแบบต้มให้เดือด แล้วก็ทิ้งเอาไว้ในอุณหภูมิที่เราดื่มได้ อุณหภูมิที่ดีที่สุดเหมาะสมที่สุดในการดื่มเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนเลือด กระตุ้นการย่อยอาหารนะคะ ก็คือผิวพรรณดีรูปร่างดีก็คืออุณหภูมิที่ ห้าสิบ องศา แต่ว่าใครที่มีเครื่องวัดอุณหภูมิก็วัด แต่ถ้าใครไม่มีก็เอาเป็นอุณหภูมิประมาณที่เราดื่มได้แหละค่ะ ดื่มแล้วรู้สึกอุ่นๆในร่างกายก็กำลังดีนะคะ พกใส่กระติกแล้วก็ดื่ม จริงๆดื่มแค่วันละสามเวลาก็พอเช้า ก่อนอาหาร แล้วก็เที่ยง แล้วก็เย็นนะคะ ไม่ควรดื่มก่อนนอน เพราะว่ามันจะทำให้ เราอาจจะตื่นกลางดึกปวดปัสสาวะได้แบบดื่มแล้วนอนเลยไม่ควร ก็คือช่วงอาหารเนี่ยแหละค่ะ สามมื้อ ก็จะดีกับร่างกายที่แชร์ให้ทุกคนไปใน Instagram แต่เผื่อมาบอกที่ใน YouTube ด้วยเผื่อใครไม่ได้ตาม ไอ จี แล้วก็ไม่หรือว่าไม่ทันในสตอรี่อันนั้นนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามแชร์อะไรที่แบบอ่านมาเคล็ดลับสุขภาพดีๆใน ไอ จี Story บ่อยๆ แล้วก็เซฟในไฮไลท์ไว้นะคะ ถ้าแบบใครมี ไอ จี ก็มาทักทายมาแบบมาหาความรู้มาดูได้เลยนะคะ ถ้าใครดูคลิป Empties แล้วก็ Favorite of the Year มานะคะ ก็คงจะเบื่อละ โอ้พี่แนน Chanel อันนี้อีกแล้วเหรอใช่ไหม ก็คือใช่ Chanel อีกแล้วค่ะ แล้วก็รู้ว่าแพง ก็เลยพยายามหาตัวตายตัวแทนที่แบบถูกและดี แล้วก็จากคอมเมนต์หลายๆคนที่แนะนำ พี่แนนก็ลอง L'Oreal แล้ว ดีมาก ใช้หมดแล้วทั้งทั้งเอ่ออันเนี้ยใช้มาหลายขวดละ เราไม่ต้องพูดถึง ใครอยากรู้รีวิวว่าดีขนาดไหนก็ไปดูรีวิวเก่าๆนะคะ แต่เอาเป็นว่าดีมากๆ ในความขวดละ พันสี่ร้อย ก็คือ ดีมากๆ ดีมากๆจริง แต่ว่าในความ remove eye makeup เราก็เสียดายเงินเหมือนกันนะ พันสี่ร้อย บาท เราไปทำประโยชน์อะไรได้ได้เยอะอะค่ะ ก็ลองมาใช้ L'Oreal ที่ทุกคนแนะนำ แล้วก็ดีมากๆ ใช้อันนี้คือหมดแล้วพี่แนนก็ซื้อต่อ ส่วน Chanel เนี่ยก็กะว่าใช้ให้หมดสต็อกก็คงไม่ซื้อต่อแล้ว เพราะว่าเปลืองเงินแล้วเก็บเงินไปทำธุรกิจดีกว่า เพราะเราเปิดบริษัทแล้วใช่ไหมคะ ก็ต้องประหยัดนิดนึง Cleansing สำหรับ Makeup ที่เป็นหน้านะคะ ตัว Makeup Remover เนี่ย พี่แนนใช้หลายๆ อันหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามสภาพผิว ช่วงที่อยากใช้ Micellar Water ก็คือใช้แล้วก็ซื้อขวดใหญ่แล้วก็ได้แถมขวดเล็กมาที่ใช้หมดแล้วเนี่ยเป็นขวดเล็กอันนี้ ใช้แล้วคือชอบมาก คือปกติเนี่ยใช้ Micellar Water อยู่แล้วหลาย ๆ แบรนด์นะคะ หลาย ๆ แบรนด์ในที่นี้ไม่ได้หลายแบรนด์มากหรอกเวชสำอางหลัก ๆ คือ Bioderma La Roche-Posay เคยใช้แต่ว่า La Roche-Posay ตอนนั้นใช้แล้วแบบเกิดอุดตันค่ะ พี่แนนไม่ได้ใช้สำหรับตัวผิวมัน ใช้สำหรับผิวแห้ง ผิว sensitive ใช้แล้วแบบชุ่มชื้นจริง แต่ว่ากลายเป็นมีอุดตันขึ้นนะคะ ก็คือเหมือนจะ clog pore clog รูขุมขนเอ่ออุดตันรูขุมขนตัวเองก็เลยปัดทิ้งไป แล้วก็ได้มาลอง Ultra Sensitive ของ Eucerin อันนี้คือใช้แล้ว อันนี้คือขวดเล็กที่ใช้หมด แล้วก็มีขวดใหญ่ด้วยนะคะ วงเล็บเพราะอันนี้เป็นตัวแถม ก็ใช้แล้วรู้สึกว่ามันอยู่ตรงกลางระหว่าง Bioderma กับ La Roche-Posay เพราะ Bioderma พี่แนนใช้แล้วหมดจดก็จริงแต่บางครั้งผิวแห้งตึงด้วยความที่เป็นคนผิว เป็นคนผิวที่ที่ sensitive อะค่ะระคายเคืองง่าย คนที่ผิว sensitive เนี่ยเกราะป้องกันผิวจะไม่ได้แข็งแรงตลอดเวลา ดังนั้นวันที่เกราะป้องกันผิวของเราอ่อนแอปุ๊บน้ำมันจะระเหยออกได้ง่าย ได้เร็วมันจะเก็บกักความชุ่มชื้นได้ไม่ค่อยดีนัก ถ้าวันไหนที่เราไปใช้ Micellar Water ที่ที่แบบ หมดจดมากๆ หรือว่ามีการใช้สำลี มันจะทำให้ผิวเรารู้สึกตึง ทุกคนลองสังเกตตัวเองก็ได้ค่ะ วันไหนบางทีเราใช้ตัวเดิมอะแต่ทำไมวันนี้มันตึง หน้าตึง บางวันมันไม่ตึง ก็ ก็ได้จะได้รู้ว่าเฮ้ยเราเป็นคนที่เกราะป้องกันผิวอาจจะไม่ได้แข็งแรงมาก มีผิวมีโอกาสแนวโน้มที่จะเป็นผิว sensitive แล้วก็เกิดการระคายเคืองง่าย วันที่พี่แนนใช้กับสำลีแล้วก็ใช้ Micellar Water Eucerin ตัวนี้ถือว่าดีเลย คือหนึ่งไม่อุดตัน สองให้ความชุ่มชื้นไม่แห้งตึง แต่ไม่ได้เหนอะ ขนาดนั้นอะไรเงี้ย คือรู้สึกว่าเออหน้าก็หมดจด แต่ว่าไม่มีไม่ทิ้งความแห้งตึงไว้ ก็เลยรู้สึกว่าเออเป็น Micellar Water ที่ชอบตัวหนึ่งเลย โลชั่นมีทั้งหมด สอง ตัวค่ะที่ใช้หมดแล้วช่วงนี้ เป็นโลชั่นที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆ อ่อนๆนะคะ ย้ำว่าอ่อนๆ พี่แนนจะไม่ค่อยใช้อะไรที่มันรุนแรง เพราะว่าเราเคยเป็นเอ็กเซมาผิวหนังอักเสบมีอาการมาก่อน ถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่มีอาการอะไรแล้ว แต่ว่าเราต้องพึงระวังแล้วก็รู้ตัวว่าเราไม่ใช่เป็นคนที่ผิว เอ่อผิวเอาเป็นว่าผิวเราระคายเคืองง่ายและการไวต่อสภาพแวดล้อมหรือไวต่อสิ่งเร้าสิ่งรบกวนต่างๆ รวมทั้งการผลัดเซลล์ผิวมากๆ เพราะว่าทุกคนรู้ว่าแบบผิวเรามันบางแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลนะคะ คือบางมากๆ อันนั้นคือชั้นบนนะคะ แล้วพอหนังผิวชั้นกำพร้ามันเหมือนเป็นอิฐกำแพงอะไรเงี้ย มันถูกเราผลัดเร็วเกินไปอ่ะ คราวนี้สิ่งสกปรกหรือว่าแบคทีเรียหรือว่าสภาพแวดล้อมมลภาวะอะไรก็จะลงผิวเราได้เร็ว เพราะว่าพวกอิฐชั้นด้านบนเรามันถูกทำลายไป ดังนั้นการผลัดเซลล์ผิวไม่ได้เป็นสิ่งที่ดีเสมอไปนะคะ ทุกคนต้องจำไว้ ดูสภาพผิวตัวเองด้วยว่าเป็นยังไง สองตัวที่พี่แนนใช้หมดแล้วแล้วรู้สึกว่าเออโอเค ก็คือตัวแรกอันนี้คือได้แถมมานะคะไซส์ ห้าสิบมิลลิลิตร ของ Dior คือซื้ออะไรสักอย่างแล้วมันอยู่ในเซ็ตเนี่ยแหละค่ะ ก็อันนี้ texture เขาจะมีความข้นนิดนึงนิดเดียวนะคะ ไม่ถึงกับใสๆเป็นน้ำเลย มีความข้นนิดนึง ก็จะให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ผลัดเซลล์ผิว ใช้แล้วรู้สึกว่าหน้ามันมันแบบกระจ่างใสเงาแล้วก็ชุ่มชื้น แต่วงเล็บว่ามีน้ำหอม แม้ว่าจะไม่ได้แพ้น้ำหอม แต่ว่าการที่ใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะเกิดให้เกิดการระคายเคืองได้นะคะ ถ้าเราใช้ในระยะยาวก็แนะนำว่าหลีกเลี่ยง แต่ว่าถ้าใครไม่แพ้แล้วก็ชอบเครื่องสำอางชอบสกินแคร์ที่แบบรูปรสกลิ่นเสียงอะเออ packaging สวยกลิ่นหอม texture ดีสัมผัสดีไปที่อันนี้ดีดีค่ะ ดีแนะนำแต่ว่าส่วนตัวพี่แนนคงไม่ซื้อต่อ เพราะว่าเมื่อเทียบกับสองตัวเนี้ยถ้าต้องเลือกอะพี่แนนชอบ เอส เค ทู มากกว่า เอส เค ทู อันนี้เป็น Clear Lotion นะคะ เป็นตัวที่ใช้ก่อนตัว Treatment Essence อันนี้มี เอ เอ เอช เอ เบาๆ แล้วก็อุดมไปด้วย Pitera ซึ่งเอาจริง Pitera เนี่ยในงานวิจัยเขาก็ไม่ได้มีการรับรองอะไรในสถาบันสากลอะไรมากมาย นอกจากงานวิจัยของ พี แอนด์ จี เอง ซึ่งเป็นข้างในของบริษัท แต่ว่าอย่างที่เคยเล่าไปในคลิป เอ็ม ที อื่นๆ ว่ามันก็อยู่ที่ความศรัทธาในแบรนด์ของเราด้วย นะคะ คือพี่แนนค่อนข้างชอบ เอส เค ทู เป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว วงเล็บบอกทุกคนก่อนว่าชอบเป็นการส่วนตัว ไม่ได้มีงานวิจัย ไม่ได้มีอะไรแบบรับรองแบบระดับสากลที่ทุกวงการ สถาบันผิวหนังยอมรับขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าอย่าง เอ เอช เอ เป็นทุกคนรู้จักอยู่แล้ว อันนี้เราพูดถึงว่า Pitera นะคะ ทำไมต้องจ่ายราคาแพงเพื่อ เอส เค ทู ขนาดนั้น อันนี้แล้วแต่คนชอบ พี่แนนบอกก่อนนะคะ คราวนี้ เอ เอช เอ ในเนี้ยมีความ ปริมาณไม่ได้เยอะ แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวได้ดี ดังนั้นคนที่ แพ้น้ำหอมตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดี ถ้าอยากผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆ เซรั่มนะคะ ครั้งนี้มีสองตัวเป็นตัวที่เติมน้ำให้ผิว เอาตัวแรกที่ทุกคนหาซื้อได้ก่อนละกัน เพราะว่าอีกตัวหนึ่งมันหาซื้อไม่ได้แล้วนะคะ ก็คือของ Drunk Elephant นะคะ อันนี้ B Hydra ตัวนี้คือช่วงที่พี่แนนใช้สกินแคร์ของ Drunk Elephant เนี่ย ก็จะใช้ ตัวนี้ด้วย แต่ถ้าช่วงที่ไม่ได้ใช้ Drunk Elephant ก็คือจะไม่ได้ใช้ เพราะเป็นเป็นโรคจิตค่อนข้างจะใช้อะไรที่แบบในแบรนด์เดียวกันหลายๆตัวเป็นเซตเซตไปนะคะ นี้เป็นตัวที่ให้ความชุ่มชื้นดี ส่วนผสมคือดี แล้วก็คนที่ผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายแบบพวกน้ำหอมหรือว่าสารอะไรที่มันจะทำให้เกิดการก่อให้เกิดการระคายเคืองคือเขาแบบแทบไม่ได้ใส่มาเลยนะคะ นั่นเองก็เลยเป็นตัวเติมน้ำที่ดีมากๆตัวหนึ่ง คนที่ผิวขัดน้ำมัน ผิวแห้ง อาจจะไม่ไม่ชุ่มชื้นเท่าไหร่ แต่ว่าคนที่ผิวขาดน้ำแต่ผิวมันน่าจะเหมาะกับตัวนี้ ส่วนคนที่ผิวขาดขาดน้ำด้วยขาดน้ำมันด้วยน่าจะเหมาะกับตัวนี้ แต่ว่าต้องขอโทษจริง เพราะว่าเหมือนในไทยเนี่ย Avène คือไม่ไม่ค่อยมีขายแล้วเลยพี่แนนก็ไม่รู้ว่าเออทุกคนจะไปหาซื้อได้ที่ไหน แต่เห็นว่าใน Lazada จะมีร้านที่เขารับหิ้วมาจากออสเตรเลียนะคะ ยังไงจะแปะ ลิงก์ร้านเอาไว้ให้ทุกคนเอาไว้ใต้คลิปนะคะ ก็อันนี้เป็นตัว Hydrance ของ Avène ที่แบบเติมน้ำใต้ผิวได้ดีมาก คือที่เกาหลีอะรู้ว่าขายดี อันนี้ก็คือขวดนี้ฝากเพื่อนซื้อจากเกาหลีมา เพราะว่าบอกว่าเออที่เกาหลีขายดีอะไรอย่างนี้ เป็นเวชสำอางแบรนด์หนึ่งที่ขายดีในเกาหลี คือให้ความชุ่มชื้นดีมาก เนื้อเขาจะเป็นสีขาวๆนะคะ อย่างนี้ เนื้อจะเข้มข้นในขณะที่ Drunk Elephant เนี้ยเนื้อจะเป็นแบบเจลใสๆ น้ำน้ำน้ำแตกอะไรเงี้ยค่ะ เวลาลงผิว แต่เนี้ยจะเป็นเหมือนเหมือนจะ emulsion เลยด้วยซ้ำเป็นเซรั่มที่เนื้อค่อนข้างหนัก แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นที่เติมน้ำแล้วก็มีความแบบเคลือบผิวไปด้วย ไม่ได้แบบซึมแล้วเป็นน้ำไปเลยซะทีเดียว ดังนั้นคนผิวแห้งที่ขาดน้ำและน้ำมัน ก็แนะนำถ้าหาซื้อได้เชียร์ค่ะ มี สอง ตัว เอาตัวเนื้อเบาก่อน อันนี้คือ packaging เขาคือฝาหลุดง่ายมากจริงๆค่ะ รุ่นนี้ของ Sisley เป็นอีก counter brand หนึ่งที่ชอบเป็นการส่วนตัว เพราะว่ากลิ่นเขาเป็นแบบ botanical มีความน้ำหอมนิดๆ แต่ว่าส่วนผสมเขาส่วนใหญ่จะเป็น non comedogenic คือไม่ไม่ไม่อุดตันรูขุมขน ไม่ก่อให้เกิดสิว เขามีการทำ test มาแล้วนะคะ ก็เลยค่อนข้างชอบ Sisley หลาย ๆ ตัว และตัวนี้ก็เป็นตัวที่ใช้มาหลาย ๆ ขวดแล้วค่ะ คือเขาใส่ส่วนผสมพวก ธรรมชาติพวกโสมพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บัวบกที่ช่วยคลำผิวต่างๆ เอาไว้ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถามว่าราคามันก็อาจจะแพงเกินเกินเกินส่วนผสมไปหน่อย แต่ว่าถ้าใครชอบ counter brand เหมือนพี่แนนบางทีเราก็อยากได้รูปรสกลิ่นเสียงเนาะ packaging สวยกลิ่นเออใช้แล้วรู้สึกดีอะไรเงี้ย ก็ Sisley Ecology Compound เป็น Emulsion Moisturizer เนื้อเบาที่ดีมากๆตัวหนึ่ง แล้วก็เหมาะกับคนที่ผิวถ้าผิวมันน่ะตัวนี้ตัวเดียวโอเคจบเลยค่ะ แต่ว่าถ้าผิวแห้งตอนเช้าใช้แค่ตัวนี้แล้วตอนกลางคืนก็ควรจะลง Moisturizer อะไรที่มีความหนามากขึ้นอีกนิดนึง อีกชั้นหนึ่งเพื่อเก็บกักไม่ให้น้ำหล่อเลี้ยง แล้วก็สิ่งต่างๆที่เราบำรุงไปเนี่ยระเหยออกจากผิวนะคะ ก็ควรลงอีกชั้นหนึ่ง อันนี้ซื้อต่อไหม ซื้อต่อคือชอบค่ะ แต่ว่ามีสต็อกเอาไว้หนึ่งขวดแล้วซื้อใน King Power อันนี้ราคาดี แบบไม่ต้องมีflight บินด้วย ไม่ใช่ อันนี้พี่นันพี่นันซื้อในแอป King Power ใช่ ซื้อในแอป King Power เวลาบางทีเขาจะมีโปรลดสิบ สิบห้า อะไรเงี้ยค่ะ ซื้อในแอปในออนไลน์นะคะ ไปที่รางน้ำหรือว่าสาขาของ King Power ไม่มีของนะคะ ต้องไปที่สุวรรณภูมิ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้มีflight บินและอยากซื้อ Sisley อันนี้ก็คือซื้อในแอป King Power ได้ Moisturizer อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ Real Barrier นี้ ชิว อันเนี้ย <laughs> มีกลิ่นหอม อันเนี้ยเป็นเป็นมอยเจอไรเซอร์แบบเนื้อบางเบาที่ดีมากๆ มากๆตัวหนึ่งเลย คิดว่าคนที่แบบผิวขาดน้ำแล้วก็เป็นสิวง่าย ผิวระคายเคืองเงี้ยพอใช้ได้แต่ถ้าเป็นภูมิแพ้ผิวหนัง ผิวอักเสบขนาดนั้น อาจจะไม่ได้เหมาะสมมาก เพราะอย่างทุกคนดูเนื้อครีมเขาดีนะคะ แต่ว่า packaging คือเป็นฝาเปิด เวลาที่ฝาเปิด เราอาจจะใช้พายตัก เราอาจจะไม่ใช้มือเราก็ตามอากาศเข้าในอากาศเรามันมีแบบ จุลินทรีย์แบคทีเรียสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่เรามองไม่เห็นอะไรก็ตามเนี่ย มันก็จะเข้าไปในเนื้อครีมได้ ดังนั้นในครีมเนี่ยเขาก็จะมีพวกสารเคมีที่ป้องกันการเปลี่ยนสภาพหรือว่า อะไรต่างๆ ใส่ค่อนข้างเยอะกว่า packaging แบบที่ปิดแบบนี้ค่ะ อย่าง Drunk Elephant packaging ดีมาก เขาไม่ให้อากาศเข้าเลย ดีสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆ หรือมีconcern เงี้ย คนที่มีแบบความกังวลอยากให้ผิวแข็งแรงควรเลือกที่ packaging ด้วย พี่แนนก็คงไม่ซื้อต่อสำหรับตัวนี้ เป็น double serum สำหรับตาของ Clarins นะคะ อันนี้ดีค่ะ ดีดีเลยคือชุ่มชื้นแล้วก็ซึมใช้ตอนเช้าก่อน makeup มันเป็น oil ผสมเซรั่มก็จริง แต่ว่ามันไม่มันเยิ้มไม่ทำให้ makeup เลอะก็จะเหมาะกับคนที่รู้สึกว่าเออไม่ได้ชอบ eye cream ที่เนื้อหนักๆ เหมาะเหมาะเลยค่ะ แต่ว่าถามว่าคนที่มีริ้วรอยร่องลึกไปแล้ว ใช้แล้วมันจะหายหรือเปล่า อันนี้ก็คิดว่าค่อนข้างยาก ยาก ค่อนข้างยาก แต่ว่ายังไงก็ลองค่ะ พี่แนนก็อาจจะบอกไม่ได้เหมือนกัน แต่ส่วนตัวก็รู้สึกว่าโอเค ในแง่ความชุ่มชื้นน่ะดีมากเลยเชียร์ให้ทุกคนซื้อ แต่ว่าถ้าริ้วรอยนี้น่าจะต้องไปลองกันเอง ถึงแม้ว่าแบรนด์เขาจะเคลมว่าเออช่วยเรื่องริ้วรอยและ anti aging ได้ด้วยนะคะ ส่วนจะซื้อต่อไหมเอาจริงก็ มันมีตัวที่ถูกกว่าแล้วก็ชุ่มชื้นได้ดีก็คือ eye cream ของ Drunk Elephant ที่ตอนนี้ใช้อยู่ อันนั้นก็คือใช้แล้วรู้สึกว่าโอเคชุ่มชื้นแล้วก็ราคาถูกกว่าอันนี้ ก็เลยยังไม่ซื้อ Clarins Double Serum Eyes ต่อค่ะสำหรับหน้าตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็เป็น Drunk Elephant อันนี้ก็เหมือนกับตัว Hydra ตัวนี้นะคะ คือส่วนใหญ่พี่แนนจะใช้คู่กับเซรั่มสกินแคร์ในในของ Drunk Elephant ด้วยกัน เพราะว่ามันจะมีตัวผลัดเซลล์ผิวตัว ที แอล ซี Glycolic Acid อันนั้น ใช้แล้วมันอาจจะทำให้ผิวแห้งได้เราก็ผสม oil นี้เข้าไปเพื่อเติมความชุ่มชื้น ผสม oil ผสม B Hydra นี้เข้าไป ด้วยกัน มันก็จะช่วยลดการระคายเคืองของผิวได้ อันนั้นอะไอไอตัวเนี้ยก็เอาไว้ใช้คู่กับคนอื่น เพราะว่าใช้ถ้าใครอยากได้ oil สำหรับหน้าบำรุงหน้านะคะ ตัวเนี้ยส่วนตัวพี่แนนรู้สึกว่ามันหนักไปแล้วมันค่อนข้างมันมาก กันที่ตัวแล้วก็เป็น oil เหมือนกันอันนี้นะคะ คือเนื้อเบากว่า Drunk Elephant อีกค่ะ คือซึมไวเป็น dry oil เป็น dry oil จริงๆ ตามชื่อเลย แล้วก็อันนี้คือพี่แนนคือแบบพยายามสเปรย์ออกมาแล้วแต่มันแบบไม่ออกแล้วตรงเนี้ยก็เปิดเปิดยากมากเนี่ย หมุนได้แต่ว่าพี่แนนก็เปิดไม่ออกอะค่ะดังนั้นเนี่ยมันเหลือแล้วมันสเปรย์ออกมาแบบยากมากก็เลยต้องตัดใจว่าเออต้องไม่ได้ใช้แล้วอะคือเสียดายมาก เพราะมันพ่นไม่ออกแล้วค่ะแล้วมันก็มันคือความดีงามของตัวผลิตภัณฑ์เนื้อ oil oil เขาคือดีมากมากๆเลยคือซึมไวหอมทาแล้วเอ้ยผิวนุ่มชุ่มชื้นไม่ทิ้งความเหนอะหนะเลยแล้วก็มาฉีดผมนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยก็ได้แบบไม่มันจนเกินไปแต่ข้อเสียคือ packaging เป็นสเปรย์แล้วเวลาที่ฉีดอะค่ะถ้าฉีดอะมันจะแบบ พื้นห้องน้ำมันไปด้วยก็เลยพี่แนนก็เลยใช้วิธีฉีดที่มือก่อนแล้วค่อยมาทาพอฉีดที่มือเนี่ยมันก็เสียเวลานิดนึงแล้วก็ประกอบกับตรงเนี้ยตรงหัวเขาก็จะมันเยิ้มง่ายมากค่ะดังนั้นก็ยังไม่ซื้อต่อใช้ body oil ที่เป็นขวดแล้วเทเอาคือสะดวกถูกจริตกับการใช้งานของตัวเองมากกว่านะน่าเสียดายเพราะว่าแบบผลิตภัณฑ์ข้างในคือดีมากๆใครที่แบบโอเคกับหัวสเปรย์ฉีดแล้วเอ้ยไม่มายที่พื้นห้องน้ำอาจจะมีความมันแต่มันก็ไม่ได้เป็นมันแบบมันน้ำมันลื่นนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นพื้นที่แบบปกติของเราอะค่ะเออพี่แนนแบบนิดนึงรู้สึกว่าไม่ไม่ชอบอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะลำบากแต่ว่าถ้าใครแบบไม่ได้มีปัญหาว่าเฮ้ยพื้นอาจจะมันได้หรือว่าไม่หมายที่จะฉีดกับมือแล้วหัวตรงนี้มันนิดนึงแค่แค่ผลิตภัณฑ์ข้างในแนะนำว่าเป็น body oil ที่ดีมาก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 เลยค่ะตัวอีกอันนึงจริงอันนี้คือใช้กับหน้าได้ด้วยนะคะ CeraVe Moisturizing Cream อันนี้คือรีวิวไปหลายทีหลายครั้งแล้วแบบหลอดใช้กับตัวกับหน้าคือแบบเดียวกันแค่คนละ packaging คนละขนาดนะคะแต่อย่างที่บอกทุกคนว่าการที่เราใช้แบบที่ภาชนะเปิดแบบนี้กับผิวหน้าซึ่งมันบางกว่าผิวตัวอาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่สำหรับคนที่มีปัญหาผิวแพ้ง่ายและระคายเคืองง่ายมีปัญหาภูมิแพ้ผิวหนังรวมทั้ง seb derm ด้วยนะคะก็ ก็เป็นครีมที่อันนี้พี่นามาเลยเอามาทาตัว เป็นครีมที่เก็บกักความชุ่มชื้นและเติมความชุ่มชื้นได้ดีมากล็อกทาแล้วรู้เลยว่าแบบหนาโบกวึบโดยที่ไม่ทิ้งความเหนอะหนะไม่ทิ้งความมันแต่คนที่คนที่ผิวแห้งผิวมันเงี้ยใช้ได้ดีเลยค่ะแต่ว่าคนที่ผิวแห้งแบบเป็นขุยเลยอะขนาดนั้นเลยแบบแตกเป็นขุยอันนี้อาจจะไม่หนาพอที่จะเอาอยู่นะคะบอกก่อนเพราะพี่แนนมีช่วงที่ภูมิแพ้เวลาภูมิแพ้บุกอะเอ่อหูตาคอจมูกต่างๆแล้วผิวก็จะเป็นขุยแห้งก็ตัวนี้คือเอาไม่อยู่บอกก่อนแต่ในชีวิตประจำวันถ้าช่วงที่เราแบบปกติและผิวเป็นคนผิวแห้งปกติผิวแบบคันปกติอะไรเงี้ยก็ CeraVe ตัวนี้ใช้ดีค่ะพี่แนนก็ repeat เรื่อยๆใช้เรื่อยๆกันแดดนะคะที่ใช้หมดช่วงนี้คือมีตัวเดียวก็คือ Lovectin ตัวนี้ใช้ดีมากเคยรีวิวแล้วก็เคย พูดไปแล้ว แต่ว่ามาพูดให้ฟังอีกทีว่าเออเป็นกันแดดที่ดีมากเป็น physical sunscreen นะคะ ใช้ช่วงที่เป็นที่ที่รักษาฝ้า พี่แนนคือทาหนามากทาแบบสองข้อนิ้วบรืดยาวเลยค่ะอย่างเงี้ยหนาๆเลย แล้วก็คือมันเกลี่ยคือมันวอกแหละ มันวอกแป๊บหนึ่งแล้วพอเราเกลี่ยมันก็จะเข้ากับผิวได้ดีโดยที่ไม่ทิ้งความเหนอะหนะความมันอะไรเลย หน้าไม่ได้แบบมันไวระหว่างวันก็คือปกติ คือใช้ดีมากๆ เนื้อดีเกลี่ยง่าย แล้วก็ไม่อุดตันไม่เป็นสิว ยาแต้มสิวอันนี้คือหมดเกลี้ยงสุดๆ อันนี้คุณหมอจ่ายมาให้รู้สึกว่า work มากเลยค่ะวิทารา วิทาร่าอันนี้ เป็นเจลแต้มสิวเป็นคลินดาไมซินค่ะ เป็นเป็นเจลใสๆธรรมดาที่ ระหว่างวันถ้าเวลาเราสิวแบบอักเสบขึ้นอย่างเงี้ยพี่แนนเป็นโรคจิตถ้าแบบอยู่บ้าน work from home เงี้ยเราจะทาวันละหลายๆรอบ เข้าห้องน้ำที่เห็นปุ๊บ เฮ้ย ยาหายแล้วแต้มแต้มแต้ม ดังนั้น ยาแต้มสิวบางตัวพี่แนนใช้แล้วคือจะลอกเลย เพราะว่าเราแต้มบ่อยวันหนึ่งอ่ะบ่อยของพี่แนนคือประมาณ สี่อ่ะสาม สามถึงห้าครั้งต่อวัน รวมเช้าเย็นด้วยนะคะ สามถึงห้าครั้งต่อวัน รวมเช้าเย็นทั้งวันเนี่ยประมาณห้ารอบ ดังนั้นถ้าตัวไหนที่มันมีฤทธิ์ในการแบบผลัด เซลล์ผิวไวๆเลยเนี่ย คือมันจะ burn มันจะแดง มันจะไหม้ แล้วมันก็จะหลุด มันมันจะลอกค่ะหนังจะลอกรอบๆเลยแต่ค่อนข้างโหดกับพฤติกรรมที่เป็นคนทาสิว เอ้ยทายาแต้มสิวบ่อย ถ้าใครเป็นเหมือนกัน ก็แนะนำใช้ตัวนี้เป็นคลินดาไมซินเจลนะคะ ยี่ห้อวิทาร่า อันนี้คือแบบ แต้มวันละหลายรอบบางทีบางวันเกินห้ารอบก็ไม่ลอก มันจะมีความแบบเคลือบชุ่มชื้นเป็นเจลใสๆที่ค่อนข้างหนาใช้ดีอยู่ค่ะ อันนี้คือดีก็สิวก็ยุบปกติ สิวยุบปกติไม่ได้แบบโอ้โหเร็วเห็นผลกว่าใคร แต่ว่าในความดีที่อยากแนะนำแล้วแล้วแล้วตัวเองจะซื้อต่อก็เพราะว่าความที่ผิวมันไม่ burn ไม่ไหม้ไม่ลอกนั่นเอง หาซื้อได้แหละฟาร์มาซีที่พี่แนนซื้อบ่อยๆ ซื้อละไม่ได้มีร้านแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เหมือนคลินดาเอ็มที่เป็นน้ำๆอะไรเงี้ย ตัวนี้แลบฟาร์มาซีจะมีขาย อันนี้คือเป็นลิปบาล์มที่ชอบมากเลยสำหรับตอนนี้ถูกและดีแค่ร้อยกว่าบาทหรือ สองร้อย แล้วแต่โปรโมชั่นอะไรเงี้ยค่ะ ตัวนี้ ก็ซื้อได้ ซื้อที่ถูกที่สุดที่เจอก็คือซื้อใน lazada เดี๋ยวพี่แนนทั้งหมดเนี่ย อันไหนที่มีขายใน Shopee Lazada ก็จะใส่ลิงก์ไว้ให้ทุกคนเหมือนเดิมนะคะ มันแบบปากฉ่ำโดยเฉพาะใช้ตอนนอนนะคะ มันจะมีความหนาชุ่มชื้น glossy นะคะ ดังนั้นดีที่สุดถ้าใครมีไม่ชอบระหว่างวันให้มันหนาแบบ แบบว่าเหนอะหนะก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นแบบเหมือน sleeping mask ตอนกลางคืนทา แล้วเช้ามาปากจะฉ่ำเหมือนฉีดฟิลเลอร์เลย คือฉ่ำชุ่มชื้นแล้วก็เหมือนมันมันเต่งตึงมันเอิบอิ่มริ้วรอยร่องปากมันไม่ได้ว่าตื้นขึ้น แต่ว่าอย่างที่บอกพอเหมือนความชุ่มชื้นมันมันเยอะอะค่ะ มันก็จะดู plump ดูอิ่มเอิบขึ้น อันนี้คือดีมาก ลิปบาล์มอีกอันนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นของ Counter Brand เป็นทางเลือกสำหรับคนชอบ Counter Brand ชอบแบบว่าเครื่องสำอางที่รูปรสกลิ่นเสียงด้วย พี่แนนก็เป็นคนหนึ่งนะ แบบเราก็ใช้วนๆสลับไป Bobbi Brown ลิปบาล์มอันนี้ดีมาก หมดในหมดในซุปเปอร์หมด แต่อย่างที่บอกเหมือนกันว่า packaging การที่มันเป็นตลับแบบนี้ความสกปรกมันก็เข้าง่ายแหละ ถ้าใครแบบมี concern เรื่องความสกปรก hygiene ต่างๆ อันนี้ก็อาจจะไม่แนะนำนะคะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเนื้อผลิตภัณฑ์เป็นเนื้อ balm ที่ดีนุ่มไม่เหนอะหนะชุ่มชื้น คือใช้ระหว่างวันทาแล้วรู้สึกว่ามันแบบเคลือบปากแต่ว่าไม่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 แบบไม่ตุ้มตามอะค่ะ คือทาลิปอะไรทับได้ แล้วก็ลิปไม่หลุด ไม่หนาจนเกินไป ก็เป็นลิปบาล์มที่ดีมากๆอันหนึ่งเลยของ Bobbi Brown นะคะ เมคอัพตัวเดียวที่ใช้หมดในช่วงนี้นะคะ ก็คือมาสคาร่าคิ้วอันนี้ซื้อเป็นเซตตอนที่ Sephora จัดโปรโมชั่นของ Anastasia มันจะมี Eyebrow Mascara คู่กับดินสอเขียนคิ้วมั้งคะ ถ้าพี่แนนจำไม่ผิด อันนี้ใช้หมดแล้ว แล้วก็repeat แน่นอนคือชอบมาสคาร่าของ Anastasia ตรงที่ว่าสีสวยแล้วเวลาใช้อะค่ะ พี่แนนเคยเจอมาสคาร่าคิ้วหลาย ๆ ยี่ห้อ โดยเฉพาะยี่ห้อที่แบบไม่ได้ไม่ได้แพงแบบหลักแบบร้อยกว่าบาท สองร้อย จากประสบการณ์นะคะ ถ้าใครเจอยี่ห้อที่ดี ๆ ก็แนะนำนะคะ ที่มันไม่แพง ก็คือพี่แนนใช้รู้สึกว่ามันเหมือนมันเป็นก้อนอยู่ที่คิ้วอะค่ะ เหมือนสีเกาะ แต่ว่าคิ้วเรามันตรึงถูกตรึงในความรู้สึก ดังนั้นพอเปลี่ยนมาใช้มาสคาร่าที่ราคาแพงหน่อยแบบเกือบเกือบพัน ความรู้สึกคือมันต่างกัน ไม่ได้เกี่ยวกับราคา แต่ว่าความหนาของของของเนื้อผลิตภัณฑ์อะมัน pigment มันเข้ม แต่มันไม่ได้หนาแบบตรึงคิ้วเหมือนเราทาสีแล้วแปะอะค่ะ มันจะมีความเป็นธรรมชาติกว่า แล้วก็สีมันแบบสวยเข้ากับผมผิวเรา นี่ก็คือ repeat แล้วไซส์ไซส์ใหญ่ใช้อยู่ค่ะ สุดท้ายเป็น hand cream นะคะ อันนี้ไม่หาซื้อไม่ได้ในไทยต้องขอโทษทุกคนด้วย แต่ว่าเผื่อใครไปเกาหลีหรือเยอรมัน อาจจะแบบหาซื้อได้ อันนี้มาจากเกาหลี อันนี้มาจากที่เกาหลีก็มีขาย แล้วก็แต่เป็นของแบรนด์เยอรมัน อันนี้เคยรีวิวไปในหลายหลายครั้ง ชอบมาก อันนี้ที่ยังมีใช้อยู่ก็คือ หนึ่ง ใครไปเกาหลีเขาก็ซื้อมาฝาก สอง มีคนทาง YouTube คุณผู้ชมใจดีส่งมาให้นะคะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังดูกันอยู่หรือเปล่า ส่งมาให้หลายหลอดเลยขอบคุณมากๆมากอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ใช้แล้วก็มีในสต็อกน่าจะเหลืออีกหนึ่งหลอดค่ะ ก็เลยชอบมากๆ อันนี้กลิ่นไม่ได้ดีหรอก แต่ว่ากลิ่นมันเป็นแบบดอกไม้ที่แบบ อืมไม่ไม่ได้หอมอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้เหม็นนะคะ นั่นเอง แต่ว่าเนื้อคือดีมาก แล้วมือนุ่มแบบนุ่มโดยที่ไม่มีความมัน มันจะมี hand cream ที่แบบ เออเหมือนเหมือนฮิลผิวของเราทำให้ผิวของเราแบบชุ่มชื้น แต่ว่าทิ้งความมันเหนอะหนะในขณะที่อันนี้คือไม่ทิ้งความมัน แต่ว่าให้ความชุ่มชื้นเคลือบ ผิวมือเราเป็นอย่างดีมากๆ ก็เป็น hand cream ที่ดีที่สุดถ้าพูดถึงเนื้อและความชุ่มชื้น ที่ดีนะคะ อันนี้เป็น hand cream ที่ดีที่สุดที่ที่ชอบเลยค่ะ อันสุดท้ายอันนี้น้องที่ทำงาน น้องไปเกาหลีแล้วน้องก็ซื้อมาฝากนานแล้วล่ะค่ะ ในที่สุดก็ใช้หมด Cosmic Mansion ของเกาหลีคือ packaging สวยมาก อันนี้นะคะ ก็เผื่อใครได้ไปเกาหลีแล้วแบบเอ๊ะดีไหมอะไรเงี้ยดีมากค่ะ อันนี้ก็ดีมากแต่เนื้อบางเบาถามว่าความชุ่มชื้นอาจจะไม่ได้เท่าน้อง อันนี้นะคะเฮอร์บาซินกามิลเนี่ย อันนี้คือชุ่มชื้นมาก แต่ไม่มันเรา Amazing กับความชุ่มชื้นที่ไม่มันของเขา อันนี้คือเนื้อบางเบา คือหอมแบบผู้ดีผู้ดีอะไรเงี้ย คือก็จะเหมาะกับไม่ได้แบบมือวันที่กร้านมากๆ อาจจะเอาไม่อยู่ แต่วันที่เหมือนทาระหว่างวัน เจอเพื่อนเจอผู้ชายหรืออะไรอย่างเงี้ย ไปไปทำงานสวยๆระหว่างวัน อันนี้ก็เหมาะเพราะ packaging ก็สวย ถ้าแบบไปเกาหลีแล้วเจอลังเลว่าซื้อดีไหมก็แนะนำว่าลองซื้อมานะคะ หมดแล้วค่ะสำหรับ เอ็ม ที ในช่วงนี้ที่ใช้หมดนะคะ ก็ประมาณนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ มีตัวไหนที่ใครเคยใช้แล้วมีความเห็นที่แตกต่างหรือว่าอยากเสริมอะไรก็คอมเมนต์แชร์กันนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่อยู่ดูกันจนจบ แล้วก็เดี๋ยวมีอะไรดีๆ ก็จะมาแชร์ทุกคนอีกขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนที่กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ